ไม่ไม่มินตานั่นคือลูกสาวพี่ไงพี่ทำช่อง ลูกสาวพี่ พี่ทำช่องลูกสาวพี่ ขอบพระคุณมากนะคะนะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆอ๋อนกเอี้ยงยังไม่รู้เนาะ พี่ระวีกับพี่เหนือ ล้านนาแล้วก็มินตราอันเดียวกันนะคะ คือพี่จะเปิดให้มันครบสามช่องนะคะ แต่แต่ที่เปิดมินตรานั่นเดี๋ยวให้เขาทำเองนะคะให้เขาทำเอง เพราะว่าพี่ที่พี่เปิดสามช่องนี้เพราะว่ามันไม่ปังนะคะแต่พี่รู้สึกว่าเขาจะดันนะคะดันทุกช่องนะคะ ช่องหนึ่งก็ได้ได้เท่าๆกันเลยนะคะเหรียญนะคะ เหรียญได้เท่าๆกันเลยเหมือนเขาดันดันเสมอกันนะคะพี่ก็เลย เปิดอีกนะคะ แต่แต่อันนั้นมันเป็นประวัติของลูกสาวเนาะถ้าได้มันก็เข้าบัญชีลูกสาวไป จอยมิวสิกสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะนะคะจอยมิวสิกนะคะไปให้กำลังใจ จอยมิวสิกด้วยนะคะ นะคะ จอยมิวสิกนะคะ ขอบพระคุณนะคะจอยมิวสิกนะว่าจะลงเวที เดี๋ยวให้มันครบหนึ่งชั่วโมงดีกว่าเนาะตอนนี้ได้สี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ เนาะให้มันครบดีกว่าเนาะ ให้มันครบหนึ่งชั่วโมงดีกว่านะคะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะนะคะ มันไม่ได้ขึ้นทุกวันเนาะลมบนมันเลยไม่มีเลย ก็ถ้าพี่ขึ้นของมินตราพี่ พี่ไม่ได้เปิดหน้านะคะเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าเราเนาะ มันเป็นหน้ามันเป็นหน้าลูกสาวนะคะบัตรประชาชนก็ ยืนยันไปแล้วว่าใช้ของลูกสาวนะคะ เขาให้ยืนยันนะคะพอสร้างช่อง แล้วแล้วไลฟ์สดอ่ะเขายืนยันด้วยบัตรประชาชนก็เลยเอา บัตรประชาชนลูกสาวมายืนยันนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ คุณจอยน้ำท่วมไหมไม่ท่วมจะยังไม่ท่วม ไม่รู้ว่ามันจะท่วมหรือเปล่านะประมาณเดือนตุลานี่แหละ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะท่วมไหมนะคะ ดูเดือนตุลานี่เนาะ น้องเก๋นะคะ พี่ เลยแม่นะคะเลยก็เลยนะคะให้มันได้ชั่วโมงเลยเนาะเดี๋ยวก็จะว่าเราไม่ขยันนะ <laughs> เดี๋ยวจะว่าเราไม่ขยันนะคะ พี่ชอบเออพี่ชอบปลูกเนี่ยปลูก ปลูกเนี่ยปลูกต้นไม้ปลูกอะไรนี่แหละ เนี่ยถึงมันไม่ถึงราคามันไม่สูงแต่พี่ พี่ก็เอามาปลูกนะคะ ไม่ไม่ชอบของมีราคาแพงมากนะ มีแต่ลูกสาวเท่านั้นนะคะที่ชอบ ที่ชอบอันนั้นหน่อยแต่เขาขายด้วยนะคะลูกสาวนะเป็นหมื่นเลยนะคะเขาห่วงของเขามากนะคะ เขาหวงเขาเก็บไว้ต่างหาก อันนี้ขอมาทั้งหมดนะคะแน่นๆไปหน่อยนะคะ แต่อันนี้มันไม่ไม่ได้เป็นดินนะคะเป็นอันนี้นะคะเป็นถุงดำนะคะ เป็นถุงดำ โอ้เมื่อก่อนตอนเขาฮิตเนี่ยพี่พี่พี่เพาะต้นนี้ปลูกอะ ปลูกตอนนั้นยัง ยังไม่ได้ทำตรงนี้นะคะยังไม่ได้ทำตรงนี้นะคะ ตอนนั้นลูกยังเล็กๆอยู่เนาะพี่พี่ปลูกปาล์มตรงนี้นะคะ ขายได้สี่ห้าพันนะคะเขามาซื้อนะคะ เขามาขุดเองเลยนะคะ มาขุดเองแต่ไม่ได้ต้นใหญ่ขนาดนี้นะคะ ไม่ได้ต้นใหญ่ขนาดนี้ เพราะว่าปาล์มมันปลูกง่าย ค่ะนะคะ เพราะอีกสิบนาทีนะคะอีกสิบนาทีจะลงเวทีนะคะ